สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไข่ออนเซ็นสูตรทำง่าย 9 นาทีทำยังไงให้ไข่แดงเด้งๆ สูตรนี้ใครทำก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมไข่ไก่นะคะ เอาไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็เอามาออกให้เขาหายเย็นก่อนนะคะ พอเขาหายเย็นแล้วก็ล้างทำความสะอาดเปลือกไข่ให้เรียบร้อยค่ะ ตั้งน้ำนะคะ ประมาณ 1 หม้อนะคะ แล้วเราก็จะตั้งจนเดือดแบบนี้ค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้ว เราจะปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็หย่อนไข่ที่เราล้างเอาไว้เรียบร้อย ใส่ลงไปในน้ำเดือดๆแบบนี้เลยค่ะ ความร้อนของน้ำที่เดือดนะคะ จะทำให้ไข่ออนเซ็นเริ่มสุกนั่นเอง เป็นวิธีการลวกโดยใช้น้ำที่ยังร้อนอยู่ แล้วเราใส่ไข่ลงไปให้ครบเลยนะคะ อยากทานเท่าไหร่ก็ใส่ลงไป ปิดฝารอเอาไว้ 9 นาทีค่ะ หลังจากที่ผ่านไป 9 นาทีแล้วนำไข่ที่แช่ลงไว้ในน้ำร้อนนะคะนำไข่ที่ลวกเสร็จแล้วใส่ลงไปในน้ำสะอาด เป็นน้ำเย็นที่อุณหภูมิห้องเลยนะคะ ไข่ที่น็อกน้ำเย็นจะทำให้หายร้อนค่ะ ช่วยให้เนื้อไข่ด้านในจะไม่สุกไปมากกว่านี้นะคะ อยากทานเมื่อไหร่ก็นำมาตอกเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีมากๆเลยค่ะ ไข่ลวกหรือไข่ออนเซ็น อยากทานเมื่อไหร่ก็ตอกออกมาเลยนะคะ หน้าตาดีมากๆ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับเมนูมื้อเช้า คิดอะไรไม่ออกก็ต้มไข่ทำไข่ลวกไข่ออนเซ็นแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำเก็บไว้ เอาไว้ใส่ราเมง ใส่ก๋วยเตี๋ยว หรือว่าเอามาราดข้าวก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ เมนูทำง่ายได้ประโยชน์จากโปรตีน หลายคนมีปัญหากับวิธีลวกไข่ ลวกทีไรกลายเป็นไข่ต้ม ไม่อร่อย แล้วก็สีสันไม่สวยงาม แข็งออกมานะคะ เจ๊ปานแนะนำเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ ตั้งน้ำเปล่าในหม้อ ต้มน้ำให้เดือดแล้วปิดไฟได้เลยนะคะ ปิดแก๊สนั่นเอง เสร็จแล้วก็หย่อนไข่ใส่ลงไปในหม้อ ปิดฝา แล้วก็ใช้เวลาในการลวกไม่เกิน 9 นาทีค่ะ เท่านี้ก็จะได้ไข่ลวกไข่ออนเซ็นที่พร้อมทานแล้วนะคะ เมนูไข่ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าวิธีนี้ยังไงก็จะได้ไข่ที่หน้าตาสวยงาม ไข่ข้างในก็จะเป็นไข่แดงเยิ้มๆยางมะตูม ทำง่ายมากๆ แถมอร่อยด้วยค่ะ รับรองจะติดใจ ยิ่งทานร้อนๆนะคะ เหยาะซอสถั่วเหลืองลงไปหน่อย หรือจะใส่พริกไทยเพิ่มก็ได้นะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ คิดเมนูไหนไม่ออก ก็ต้มไข่ลวกไข่แบบนี้ค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานไข่ออนเซ็นก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ